มะม่วงดิบ green mango
สุก
สุกสีเหลืองนะ ดิบ
อ๋อ Orange, yellow orange.
Yellow one คือสุก ถ้าดิบก็คือgreen mango นะคะ
Oh, สุกสุก
ครูหวนชอบทั้งสองเลยอ่ะ <laughs> ครูหวนชอบทั้งสองเลย ตอนนี้ที่ออสเตรเลียเป็น mango season one box $20
ฮะ
<laughs> ถูกหรือแพง
แพง
แพงอ่ะที่แคลิฟอร์เนียขายเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ถ้ามะม่วงหนึ่งลูกที่แคลิฟอร์เนียบ้าบีซื้อเท่าไหร่ ลูกเดียว
ไม่รู้
ไม่รู้ คุณขวัญโชว์ให้ดู คุณขวัญซื้อมาหนึ่งบล็อก แต่ว่า <laughs> นี่ เรามีมะม่วง
อืม
นี่ ซื้อมาหนึ่งบล็อกมีประมาณน่าจะประมาณ20ลูกนะคะ น่าจะ $1 ลูกหนึ่งเนี่ย $1 บ้าบีชอบแบบนี้ใช่ไหมแบบสุก
อืม อ่าใช่
อ๋อนะคะ
อืม Mango.